One Shot ตอน cover เป็นใครก็ได้ใน PERSES 1 2 3
กูเป็นใครวะ
เฮ้ยเราเป็นใครเนี่ย
ผมเป็นใครอ่ะ
คิดก่อนแป๊บนึงมอง
ผมเป็นใครอ่ะ
อาปาเป็นใคร
นี่เริ่มยัง
ปาเป็นพี่ไม่เหรอ แล้วทำอะไรอ่ะตะกี้นะ
ไงกัดกรามไง
กัน แต่กรามเขาไม่เด้งเลยอ่ะ
EFM FANDOM LIVE
สวัสดี PERSES ค่ะ
สวัสดีครับ
หล่อมาก
พี่ก็สวยขึ้น
เริ่มเลย อย่างที่สังเกตได้คือทุกคนดูแบบหุ่นดูมีกล้ามเนื้ออะไรอย่าง
นี้เหรอครับ อาจจะกินเยอะพิเศษช่วงนี้
ไม่สิออกกำลังกายใช่ไหม
อ๋อเหรออ๋อใช่ก็คือแน่นขึ้นครับนิดๆอะไรเงี้ย
แน่นจริงเป็นสไปเดอร์แมนเหรอเน
สไปเดอร์แมนอะ
นี่ มันคือคอนเซปต์อะไรคะชุดวันนี้
คอนเซ็ป
เป็นพอดี้ครับ อันนี้คอนเซปต์ night party ใน One Shot
ฉันฟังตอนแรกพอตี้คืออะไรนะพอ
พอดี้
เอาล่ะก่อนที่เราจะไปพูดคุยใด ๆ ก็คือมี PERSES เขาเขียนจดหมายมาให้พวกคุณมากมาย 130 กว่าฉบับ
แล้วเราเอามาทั้งหมด
ไม่ไหวเราเลือกมา 5 ฉบับ อ่ะอันนี้เป็นจดหมายที่ PERSES เขาเขียนมาให้น้องๆกลับไปอ่านที่บ้านเนาะเดี๋ยวก่อนจะไปคุยกันต่อแจกอันนี้ก่อนคือเดี๋ยวจะให้น้องๆเขียนจดหมายกลับไปหา PERSES ด้วยนะคะ
ว้าว
ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปโพสต์ด้วย เพราะฉะนั้นก็คือเขียนประมาณหนึ่งได้เลย
เอาแบบสั้นๆ
ได้แหละนี่คือเขียนได้เลย
ได้เลยครับเขียนตอนนี้เลย
อ๋อซึ่งธีมวันนี้เป็น feel love letter อ้าวจดหมายรัก
ใช่อันนี้เป็น อาถามคนที่เขาเขียนเสร็จก่อนละกัน ในฐานะที่เราอยู่กันมา 2 ปีกว่า ยา กับพี่หน่อยปาล์ม อยากให้บอกถึงพัฒนาการของเพื่อนว่าเราเห็นอะไรที่แบบ เฮ้ยเขาเปลี่ยนแปลงไปในช่วง 2 ปีกว่านี้ เอาเป็นคนที่นั่งตรงข้างเรา
ผมคิดว่าพี่กิต เขาก็มีความแพรวๆเป็นของตัวเองแบบ อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องแบบเสน่ห์ในบางมุมที่แบบมากขึ้นนะครับแบบ
แรกๆก็จะมีความโมเดล
ใช่เขาจะแบบเท่ๆหน้าตึงๆเลยครับ
แล้วตอนนี้ยังตึงไหม
มีในบางมุมครับแต่มีแบบเพิ่มขึ้นมาอีกครับ แล้วก็
ตึงอยู่
ตึงในรูปแบบผิว
หรือว่า
ในรูปแบบของ
อ่ะงั้นถามกิตตินต่อให้กิตตินบอกถึงพัฒนาการของคนที่อยู่ข้างๆเอาเป็นพี่จังก็ได้ค่ะ
เอาจริงเลยนะ
ครับ
อยู่นู่นอยู่นู่น
คือแบบว่า เขามีความเป็นผู้นำสูงขึ้นมากอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกเขาเป็นคนไม่มีความมั่นใจเลย ขนาดพูดยังไม่ค่อยมองหน้าเลยอะไรเงี้ยใช่เขาเป็นคนชอบหลบตาครับเวลาพูดอะไร
เขามองอะไร
อาจจะมองสิว เป็นจุดโฟกัส
เออ
เรื่องความรักที่แฟนคลับให้เขาทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยการเป็นตัวเองมันก็ดีเหมือนกันนะ การเป็นพี่จักรมันก็แบบว่าสามารถมอบความรักให้ทุกคนแล้วก็มอบให้ PERSES ให้มีความมั่นใจก้าวออกมาใช้ชีวิตมากขึ้น ตัวเขาเองก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเรารู้สึกมี powerful มากขึ้น มีความ strong มีความเป็นแบบ leader
อะยะ
มีความเป็นแบบผู้นำสูงอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกวันนี้ก็คือแบบว่า ไม่เยอะมากเหรอ
เยอะมาก
โอเคเดี๋ยวกูตัดจบให้คือช่วงนี้เขาก็เลยจะเป็น feel แบบว่าจริงใจในการทำงานอะไรเงี้ยครับก็ดีเลยสำหรับพวกเราครับ
จริงอ่ะถ้าอย่างนั้นพี่จังกับน้องเล็กของเราหน่อย
ครับผมก็ปักกี้ผมว่าปักกี้เขาดูมีความเป็นตัวเองสูงขึ้นเยอะครับ จากเมื่อก่อนที่แบบว่าตั้งแต่เดบิวต์เป็น PERSES ก็เขาเป็นคนที่มี mindset ที่โตขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับอุ้ยดูดิพูดดีอ่ะเป็นกิตกรรมประกาศเนาะเหมือนที่
กิตกรรมประกาศ
เขียนมาให้พี่ปักกี้ล่ะรีวิวพี่เนหน่อยครับ
พี่เนใช่ไหมครับ
โอ้เร่งเครื่อง
ก็คือ พี่เนรู้สึกว่า เหมือน บนเวทีแล้วกันแบบช่วงแรกๆอ่ะ ผมจะแบบดูซ้อมเต้นตลอดอะไรเงี้ยครับผมก็จะเห็นแบบว่าเขาจะเก่งๆ <laughs> จะชอบเต้นแบบเม้มปาก แต่ว่าตอนนี้คือแบบเขาแพรวๆมากแบบว่า skill บนเวทีคือแบบพัฒนาขึ้นเยอะแบบกล้ามองคนดูกล้าเล่นกล้าแบบแลบลิ้นอะไรเงี้ย
โอเค
อ่ะพี่เนรีวิวพี่ปาล์มหน่อยครับ
พี่ปาล์มก็ เหมือนเขา เรารู้สึกเขาสนุกกับการแบบอยู่บนเวที แบบมากๆ
แซวนะ
โอเคได้ให้แบบมารีวิว recap กันพูดถึงซิงเกิลล่าสุด
ครับ
One Shot ที่ไป feat กับน้องๆพิกซี่เนาะซึ่งโปรเจกต์นี้มันคุยกันมานานยังคะ
ท้ายปีที่แล้ว
จริงๆตั้งแต่ตอนเริ่มเดทก็ เราเล่นพูดไปเลย
เฮ้ย
ตั้งแต่ ตอนก่อนที่จะมีเพลงบริการ
เอาเหรอ
อันนี้คือจริง
เพลงนี้มาก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ ใช่ก็จะมีเพลงนี้มาก่อน
ที่จริงเราตอนแรกเราคุยกันว่าอาจจะเอาเพลงนี้เป็นเพลงแรกเลยของอัลบั้มที่สอง
ใช่แต่ว่าอยากได้เพลงเดือดเดือดเลยก็เลยเอาบริการมาก่อนครับ ก็เลยเป็นเพลงนี้มาเพลงที่สาม
มันเหมาะกับความเป็น summer ด้วยแต่ว่าเนื้อเพลงมันก็มีความแบบ flirt flirt เนาะ
Yeah
ใช่
One Shot อยากรู้ว่าแต่ละคนมีแบบ moment one shot บ้างปะ
ในชีวิตเหรอ
ใช่
เริ่มที่น้องปาล์ม
แล้วเหรอ
ผมชอบเป็นคนแรกที่ได้ตอบ
เริ่มที่พี่จังหัวหน้าวง
ขอบคุณพี่แนนครับ
ถึงเวลาแล้วนะครับ
เขาชอบอยู่ในน้อง
ครับผมก็
มีไหม one shot
One shot แล้วครับ มีครับผมก็เป็นเรื่องสมัยตอนม.ปลายอะไรอย่างเงี้ยแหละครับเรื่องความรัก แบบว่า เราชอบผู้หญิงคนหนึ่งมากๆแต่ว่าเราไม่มั่นใจในตัวเองเลยแล้วก็เหมือนนัดเขาหลายรอบมากแล้วเราก็เบี้ยวตลอดเพราะว่าเราไม่มั่นใจในตัวเองอย่างเงี้ยแล้วก็จนวันหนึ่งก็แบบตัดสินใจเลยแบบโอเคถ้าเราพลาดครั้งนี้ไปคงไม่ได้แบบเจอเขาอีกแล้วก็เลยซื้อตุ๊กตาหมีไปให้เขาแบบตัวใหญ่ๆเลยไปให้ที่แบบที่ห้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
One shot
One shot แล้วก็ซื้อไปให้เขาก็รับตุ๊กตาหมีไปแต่ว่าเขาไม่เอาใจไปด้วย
โอ้ย
เธอพลาดมากเลย
ต่อไป
อีก
พี่เนเนาะ
พี่เน
อ่ะพี่เนก็ได้มา
ก็ one shot ของผมอาจจะเป็นแบบในแง่ของแบบการไม่ปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วกันแบบการเป็นศิลปินมันเป็นอะไรที่ไกลตัวผมมาก แล้วเหมือนครั้งนั้นก็คิดว่าก็เป็น one shot หนึ่งที่ผมแบบคว้ามันเอาไว้แล้วก็แบบทำให้ได้มาอยู่จนตรงนี้ครับ
ปักกี้ยิ้มเหมือนว่าคิดได้แล้วอยากจะพูดเดี๋ยวนี้
บอกแล้ว
ผมจำได้ว่าช็อตเนี้ยมันเป็นช็อตเด็ดของผมอีกอันหนึ่งคือตอนที่เราเป็น trainee กันช่วงแรกๆใช่ไหมครับ แล้วก็เหมือนเราจะต้องไปถ่าย KV กันเป็นแบบว่า photoshoot อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมอ่ะเป็นคนถ่ายคนแรก แล้วผมแบบโพสท่าไม่เก่ง ผมก็เลยรู้สึกว่างั้นเราต้องทำอะไรสักอย่างให้รูปมันออกมาดี แล้วเราก็ดูแบบโชว์ skill ด้วยเราก็เลยเต้นอยู่ตรงหน้า photoshoot แล้วแบบช่างภาพเขาก็บอกอู้ดีมากเลยเราเพื่อนๆที่อยู่แถวๆนั้นก็แบบว่ามามุงดูว่าเอ้ยนี่มันช็อตอะไรกันเนี่ยรูปมันออกมาเวอร์มากเลย
แล้วมันออกมาดีไหม
ออกมาดี
มาดี
อ่ะตาม
ครับได้ครับ ของผมเป็น one shot ที่รู้สึกคิดว่าเป็น one shot ที่พลาดแล้วกันครับในชีวิตของตัวเองเพราะ เคยมีครั้งหนึ่งครับที่แบบในช่วงวัยเรียนเนี่ยนะครับแบบมีแอบชอบเพื่อนคนนึงอะไรอย่างนี้
เฮ้ยอะไร
ให้เรา ใช่
ซื้อของขวัญให้เขาแบบซื้อขนมบ้างแบบหยอดหยอดไปบ้างเลยครับจนวันหนึ่งเขามาบอก เราว่าเขาก็ชอบเราเหมือนกัน
แล้วเรื่องมันเป็นยังไงต่อ
ผมบอกปฏิเสธเขาไป
อ้าว
ทำไมอะไร เฮ้ยอะไรวะ
ผมแค่กลัวความรู้สึกแบบ มันจะเปลี่ยนไปเฉยๆครับผมก็เลยแบบบอกว่า เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแบบนี้ไปเรื่อยๆดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้ครับ
โอ้โหโอเคเราคิดออกยัง
คิดออกแล้ว
คิดออกคนแรกอยู่แล้ว
มา
one shot เหรอ one shot ของผมแบบ มีบ่อยมาก เกือบทุกวันเป็น feel เหมือนว่าเป็น one shot แบบว่าที่เป็นแบบเด๋อๆอะพี่แบบเวลาเราเจอคนที่แบบอุ้ยคนนี้ดีเนาะอะไรเงี้ยเราเวลาเราเดินไปที่ไหนเราก็จะเก๊กใช่ไหมเราก็จะทำทรงอะไรเงี้ย
ยังไง
ทรง
ยังไง
เดินเดินอยู่ถือโทรศัพท์นี้
ถือโทรศัพท์
เล่นโทรศัพท์ปุ๊บ เริ่มมาละ โทรศัพท์ลวงปังอะไรเงี้ยก็เป็นอย่างเงี้ยลื่นเลยอย่างเงี้ยพี่
พยายามจะ
เลยอย่างเงี้ย
พูดถึง MV บ้างดีกว่า มันแบบนอกจากความสว่างไสววูบวาบมันจะมีเคมีเคใจอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยใช่ป่ะ มีแบบคอมเมนต์ก็จะมีแบบมีช็อตพิมพ์มากับเนใช่ไหม มีใครอีกที่เป็นเคมีเคใจใหม่
เคมีเคใจ
หยิบตินมาเบล
ช็อตแบบกระซิบข้างหูอะเนาะ
คนรู้สุดๆจังอิงอ่ะ
ต้องมาแล้ว เออจังอิงโก
พูดถึงจังอิงอ่ะ
เอ้ยแต่เราหน้าคล้ายกันเหมือนกันนะ
ครับ
หน้าคล้ายกันเหมือนกันนะ
แล้วฮะ
เหมือนอาหลานอะไรเงี้ย feel นี้ครับ
อย่าแซว
น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ทำงานกับน้องๆเป็นไงบ้าง
โอ้โห
น่ารักน้อง nice มากครับผมแบบว่า
แต่มันมีคลิปหนึ่งที่เหมือนแบบ เหมือนไม่รู้ว่ารายการอะไรแต่ว่าเหมือนปาล์มก็บอกว่าอยากให้คนชวนคุย แต่มาเบลก็บอกว่าแต่ชวนแล้วปาล์มก็ไม่คุย
T-pop Stage แล้ว
เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ป้าในกองอ่ะ
ที่จริงก็ผมก็คุยครับ
คุยใช่ไหม
ใช่ใช่แต่
แชทจะหนักฝั่งหนึ่งมากกว่านิดนึง
ระดับการคุยอาจจะไม่เท่ากันเฉย
โอเค เดี๋ยวเรามี challenge เล็ก ๆ ให้เล่นกันนะคะ ชื่อว่า one shot challenge เดี๋ยวพี่แนนกับพี่ดาวจะพูดคำว่า one shot เนาะ แล้วก็ให้น้องๆอ่ะทำตาม challenge ที่เราให้ มันจะมีทั้งหมด 5 อันไปแบบเร็วๆ เนาะ one shot แรกนะคะ <coughs> one shot ตอนที่เจอ PERSES ค่ะ
ไปต่อกันที่ one shot ตอนอ้อนมัมหมี1 2 3
One shot ตอน cover เป็นใครก็ได้ใน PERSES 1 2 3
คุณเป็นใครวะ
เราเป็นใครเนี่ย
ผมเป็นใครอ่ะ
คิดก่อนว่านึงมอง
ผมเป็นใครอ่ะ
อาปาเป็นใคร
นี่รีบเริ่มอย่าง
ปาเป็นพี่ไม่เหรอ แล้วทำอะไรอ่ะตะกี้นะ
ไงกัดกรามไง
เอากันแต่กรามเขาไม่เด้งเลยอ่ะไม่หมายถึงว่าเขาหน้าวีอยู่แล้วไง ขออีกทีขออีกทีพี่นายจะสำรวจว่าใครเป็นใคร
ผมเป็นใครวะ
ใครก็ได้ เอาเลย1 2 3กัดกรามกัดกราม
อาเนเป็นปักกี้ใช่ไหม แล้วปักกี้เป็นใครอ่ะ พี่จังเหรอ
เฮ้ย เก่งว่ะ
พี่จังเป็นปาล์ม
โอ้ยผม
เนเหรอ เป็นเน
ผมเป็นปาล์มจำได้ละ
อ่ะ
แล้วปาล์มเป็นใคร
เป็นพี่กิตอย่างนี้
เมื่อกี้ไงกัดกราม
กัดกราม one shot ตอนมีหูแมว1 2 3แมวแต่ละคนก็
มีหลายมีหลาย character และสุดท้ายค่ะ one shot ตอนเป็นตัวร้ายละครหลังข่าว1 2 3
พี่เขาสู้แล้วอ่ะ
นี่เขาชัดนะเขาชัด
ดีเลิศ
โอเค เย้
โอเค
อ่ะคราวนี้ก่อนจะเล่นเกมจริงจังขอให้น้องๆ spoil นิดนึงได้ป่ะขอชาป๊อปจะมี hidden show อะไรให้เราคาดหวังได้บ้าง
ว้าวก็ต้องมีอยู่แล้ว
ใช่
เราติดตาม
เดี๋ยวเราติดตาม
เราลุ้น
เราติดตาม
อืม
โคตรโคตรอ่ะเนี่ย
จริงเหรออยากดูแล้วอ่ะ
ใครวะ
ถ้าแต่ว่าถ้าเป็น
ลองเดากันดูไหมครับว่า
เดี๋ยวมีพิรุธอะไรออกมาไหม
เดี๋ยวพูดชื่อว่า
เดี๋ยวพอหน้าออก
ไม่น่าจะบอกเราแหละ
ใช่
เดี๋ยวรอดู 24 พฤษภาคมนี้นะคะ
ใช่
และเดี๋ยวเราปิดท้ายไปด้วยเดี๋ยวขอฟังหนึ่งท่อนสดๆ One Shot จากหนุ่ม PERSES เนาะ
ได้เลยครับ
ไปแล้วครั้งที่สองนั้นคงไม่มี ใช่นิดหมดหวังทันที นับถอยหลังเขาดาว five four three two one shot I've got one shot ขอฉันเพียงแค่ one shot I got one shot ก่อนสายเกินไปไม่ปล่อยช่วงเวลานี้หลุดลอยสายไปเธอคงต้องเสียใจ one shot I got one shot
เย้
ชาว Fandom ทุกคนฟังให้ดี ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาด moment ฟิน ๆ แบบนี้กดเลย กดเลยง่ายง่าย อะไรอะ
EFM FANDOM LIVE.